และแผนแรกของเราวันนี้ก็คือปั่นจักรยานนะคะ แต่นี่คือแผนสุดท้ายที่คิดไว้ ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเพราะมาผิดทาง จีหลงหลงจริงๆ
กลัวไหมล่ะเขาปั่นกลางคืนเนี่ย
โอ้ my god แต่ที่พีคกว่านั้นก็คือตกรถไฟค่ะ ตกรถไฟจริงๆ ตอนนี้ก็คือมาคิดแผนกันที่ห้องเพื่อนยีนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยว taipei ก็ดูนะว่าจะทำยังไง เพราะว่าเราไปกัน2คน ไม่มีกรุ๊ปทัวร์ใดๆค่ะ คิดกันเองค่ะ ตอนนี้งงสถานีรถไฟมาก
ไม่เคยไปต่างประเทศทั้งคู่
ใช่ เป็นเปิดหน้าแรกที่ taipei ค่ะ นี่นะคะ อีกนิดนึงนึกว่าสอบ GAT PAT สวัสดี Day 2 นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่2ที่เรามาทำ plan กัน โอ้โห
สภาพหัวกู
แล้วก็อยากจะโชว์ให้ทุกคนได้ดูว่าเพื่อนเรานั้นทำ plan โอ้โห อลังการมาก การไปเที่ยวครั้งนี้นะคะ คุณยีคือเก็บทุกเม็ดค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่สนามบินดอนเมืองก็ใกล้จะตี 5ละ ออกมาตั้งแต่ตี 3:30ออกจากห้อง เดี๋ยวเราจะเดินทางไป taipei กันนะคะ
กรุงเทพและบริษัทฮอตซีค่ะ
ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตม.กัน จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ก็คือเราผ่านตม.แล้ว แล้วก็เร็วมาก ของที่เตรียมมาก็คือไม่ได้ใช้เลยเลย ตอนนี้มาลองเอากระเป๋า เขาก็แค่ดูดูดูเพราะว่าเรากรอกตม.ออนไลน์มา มันก็เลยเรียบร้อยและเร็ว เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปเอาซิมที่จองไว้นะ sorry แล้วคือไม่ได้นะคะ นกค่ะ นก ตอนนี้กำลังตามหาซิมนะคะ ซึ่งข้างนอกก็ฝนตกเยอะมาก แต่ตอนนี้ซิมอยู่ไหนเอ่ย ไปดูกันค่ะ หาซิม ตอนนี้มาขึ้น MRT แล้วค่ะ Oh my god ซึ่งอันนี้นะคะเราก็มาเปลี่ยนรถไฟฟ้ากันที่ taipei Main Station เดี๋ยวเราจะไป XIMENDING แต่ตอนนี้กำลังตามหาอยู่ว่าไปทางไหน มาค่ะ มาถึงก็ต้องซับข้าวปั้นนะคะ
ต้องกินนมแตงกวา
นมแตงกวาด้วย
เออไม่ใช่แตงกวา
นมอะไร
มะละกอ
อี มื้อแรกใน taipei นะคะ จืดมาก เอาจริงนะคะ ก็คือกินหม่าล่าเรียบร้อยละ แต่ว่าลืมถ่ายค่ะ ถ่ายมาแต่แบบแนวตั้ง เพราะว่าตอนนั้นมันหิวเนาะ เดี๋ยวเพื่อนจะทำการปรุงนะคะ
น้ำจิ้มงาป่ะ
แล้วนี้ก็คือมีพันท้ายนรสิงห์ด้วยนะคะ วันนี้เรามากินหม่าล่ากัน น้ำจิ้มปรุงไม่อร่อยเลยนะคะ และอันนี้ก็คือ
เฮ้ยมึงปว ดขี้ไม่ใช่เหรอ
<laughs> บรรยากาศของซีเหมือนติงตอนเย็นนะคะ6 โมง ว้าว ตอนนี้เราก็แปลงโฉมแล้วก็มาที่เซเว่นนะคะ อันนี้เป็นไม่ธรรมดาตรงที่เป็นเซเว่นคิตตี้ค่ะแม่ ฮัลโหล ฮัลโหลคิตตี้ Oh my god คิตตี้หมดเลยเรียกว่าเป็นวันที่ฝนตกนะคะ แล้วตอนนี้เราสองคนก็ตามหา Easy Card เพราะว่าอยากได้ลายสวยๆ คุณคนนั้นเขากำลังมองหา ลู่ทางในการซื้อ Easy Card ที่สวยว่าซื้อได้ที่ไหน ในที่สุดก็ตามหาเจอนะคะ
คิตตี้
น่ารักมาก Easy Card ภารกิจ Easy Card นะคะ ก็ได้แล้วนี่ เราเลือกแบบสุ่มตาดา น่ารักมาก ทาดาของเพื่อนนะคะ เลือกนานไหม และนี่ก็คือกลางคืนของซีเหมินนะคะ เราก็เดินไปเรื่อยๆ วันนี้ก็มาเดินเล่น ตอนแรกหมดแรง ตอนนี้มีแรงเต็มอิ่ม เพราะว่าเจอคนหน้าตาดีอยู่ เอาจริงว่าซีเหมินเป็นย่านที่ดีงาม โอ้โห my god เช้านี้ที่ซีเหมินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปส่งยีนกินติ่มซำแล้วเดี๋ยวจะไปต่อที่ keelung วันที่2ค่ะ ก็ฝนก็หยุดตกแล้ว แต่ว่าที่นี่ก็ยังต้องพกร่มนะคะตลอดเวลา เพราะว่าจะตกตอนไหนก็ไม่รู้อยู่ๆก็ตก เดี๋ยวเราจะไปกินติ่มซำนะคะ ตอนแรกเราจะไม่กิน แต่ตอนนี้ไม่รู้ละ ไปส่งเพื่อนก่อน ซึ่งถ้าน่ากินก็จะกิน แต่เมื่อกี้ก็กินกาแฟกับครัวซองที่โรงแรมไป มาแล้ว เราอยู่ในร้าน ชื่อร้านอะไรนะคะเพื่อน
เออซิงฟูถังติ่มซำไม่ใช่แหละ ซิง
<laughs>
เดี๋ยวนะ ซิงฟูไม่มีอ่ะเอาใหม่
คือเรียกได้ว่าชื่อร้านอ่านไม่ออก แต่
ซิงฟูถัง
ว่าบรรยากาศดีเลย เราก็นั่งตรงนี้ ก็คือฝนอากาศมันไม่ได้ร้อนมากอะที่เนี่ย ก็คือไม่ร้อนเลยเอาง่ายๆสำหรับเหมาะกับคนที่ขี้หนาวแบบเรา
งงเลย
งงในงงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังรอแบบว่า
เสี่ยวหลงเปา
เสี่ยวหลงเปา เดี๋ยวจะลองกิน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้เราลองถามเขา เขาบอกว่ามันซื้อแบบมาหารกันกินไม่ได้ สมมติตุ๊กไม่กินแต่ยีนจะกินอะไรเงี้ย แล้วก็จะมาแบ่งกันแบบว่าชิมๆอ่ะ กินไม่ได้ต้องแบบว่า1คนต่อ1อัน ถูกปะ ใช่ประมาณนั้นแหละ
ใช่ ขั้นต่ำขั้นต่ำคนละ100
ได้เยอะแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกัน มาแล้วเสี่ยวหลงเปา เป็นไง
น้ำมัน อืม
น้ำมันอันนี้ใช่ไหม แตกในปาก โอ้ย
อืมกูกลัว
เอาจริงว่าแยกไม่ออกเพราะว่า ไม่ถนัดที่จะกิน เสี่ยวหลงเปาแต่ก็ ระวังมันร้อนนะคะแค่นั้นแหละ และตอนนี้ก็คือเดินกลับห้องนะคะปวดท้อง ไปเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวกลับมาใหม่
มึงมอไซค์
หลังจากที่เราเข้าห้องน้ำเสร็จทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวเราจะไป keelung กันนะคะ ก็เราจะไปด้วย TRA ก็เดี๋ยวต้องไปที่รถไฟฟ้าก่อนขึ้นที่ MRT แล้วก็ค่อยไปเปลี่ยนสายที่ taipei Main Station แล้วก็ taiwan คงจะเป็นเมือง ร้อยฤดูนะคะ เพราะตอนนี้ร้อนมาก แล้วเมื่อกี้ฝนตก แล้วก็เดี๋ยวกลางคืนก็เย็นงงมากว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก ยิ่งกว่า season change ร้อนเกินต้าน นี่นะคะ มันจะมีสัญลักษณ์บอก ไหนถามผู้เชี่ยวชาญ
ต้องหาสัญลักษณ์อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็มีคำว่า TRA
เกือบไม่ทันรถไฟไป keelung นะคะ มาพอดี รอบเที่ยง โอ๊ย ตอนนี้เราอยู่ที่ TRA วิ่งผิดฝั่ง ใช่ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สถานีลุยเฟิง ก็คือนั่งเลยนะคะ
ลองไหมมึง
ถึงแล้วค่ะ ลุยเฟิงนะคะ
อยากลองของนอก
<laughs> และเราก็ได้ticket เรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปตอน บ่ายโมงครึ่งแต่ดูลมก่อน แล้วเรามาด้วยแท็กซี่นะคะ เพราะว่าตอนแรกอะเราจะรอรถบัส คือทุกอย่างเปลี่ยนแผนหมด ตอนแรกจะไป keelung แต่ว่านั่ง TRA เลย ก็เลยจำเป็นต้องมาลงลุยเฟิง แล้วก็มาปั่นจักรยานก่อน เราสลับแผนนะในตอนเช้า มาค่ะมาปั่นจักรยาน และแผนแรกของเราวันนี้ก็คือปั่นจักรยานนะคะ แต่นี่คือแผนสุดท้ายที่คิดไว้ ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเพราะมาผิดทาง keelung หลงจริงๆ นี่พร้อมมาก พร้อมปั่นแล้ว เดี๋ยวจะได้ชมธรรมชาตินะคะ พร้อมแค่ไหนคะ
100%เฮ้ยกี่กิโลไปบาลู
มาแล้ว นักปั่นหญิง
ฉันมาทำไม
ดูลมก่อน โอ้โห ปั่นต้านลม มึงกูเหนื่อยแล้วเนี่ยเพื่อน
เราลงเรือลำเดียวกันแล้ว
จักรยานหญิง
มือเขาตัดหิน
โอ้โห
เสียงไม่ชิลเลยอ่ะ
ออกกำลังกาย
activity
เมื่อกี้มึงเพิ่งบ่นอยู่เลยว่ามึงปวดขา สิ่งที่เพื่อนรอคอย โอ้ยมึงต้านลม ว้าว
มีเสียงเพลงด้วยอ่ะมึง
สวยมาก มึงกลัวไหมล่ะเขาปั่นกลางคืนเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องถามหาว่าคันหน้าไปไหนนะคะ ปั่นตามไม่ทัน เปลี่ยนสีแล้วทุกคนแล้วในอุโมงค์อันนี้ เฮ้ย แต่ว่านักปั่นหญิงนี่ก็คือไม่ไหวแล้ว
มึงเดี๋ยวมันจะเป็นวิวทะเลเพื่อน
เอาเหรอ ไป โอ้โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
หนัก และระหว่างที่เราปั่นจักรยานนะคะ ก็จะเห็นเป็นวิวทะเล แล้วบ้านเมืองเขาก็จะเป็นสีสีแบบ feel hometown อ่ะ ดูดีอ่ะ แต่ความดูดีนั้นก็ต้องแลกมากับ ความเหนื่อยยากนะคะ
มึงกระปุก
อยากจะแนะนำคนที่ถ้าสมมติมาปั่นจักรยานนะคะ ก็อยากจะบอกว่าถ้าจองผ่าน Klook อ่ะมันก็170แต่ถ้ามาซื้อหน้างานก็150แต่ความเสี่ยงก็มีเยอะกว่า แต่วันนี้โชคดีตรงที่มันมีกรุ๊ปทัวร์ก็จริงแต่ว่ารถมันพอนะคะ มันก็จะมีเป็นรอบๆไป ส่วนเราก็มาซื้อหน้างานเลย150คลื่นลมแรงมาก นี่เราปั่นจักรยานมาถึง Badouzi มาชมวิวเย็นมาก แต่ว่าเราอยากให้เป็นวิวสวยมาก วิวดีมาก hometown ชาชาชามาก สวยมากค่ะทุกคน เรามากินกาแฟนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นชั้นบนกัน เขาบอกว่าวิวดี ดีมาก ว้าว นี่เป็นบรรยากาศในร้านกาแฟข้างบนนะคะ ดีมากเธอ ค่ะ ตอนนี้เราก็เดี๋ยวรอกาแฟมาส่งแล้วเขาก็มีเหมือนเป็นนิทรรศการแบบให้เราไปดูเป็นภาพ ก็ชวนเขาไปดูนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไป วิวข้างบนนะคะ วิวดีมากก็คืออยู่ติดกับ Badouzi เลย อันนี้คือไอซ์ลาเต้หวานน้อย แล้วก็นี่ก็คือคาปูชิโน่ที่เราสั่งบอกว่า คาปูชิโน่ no coffee ซึ่งจะบอกว่าคาปูชิโน่ non sugar นะคะ บอกเขาผิดเป็นไงล่ะ แต่ก็ได้ coffee มาอยู่นะมาดูนิทรรศการนะคะ เก๋มาก เป็นร้านกาแฟที่มีนิทรรศการอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็รอบข้างก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวจริงๆอ่ะ ดูดิ นี่นะคะ นิทรรศการที่เราเข้าไปดู 1851 ตอนนี้เรากำลังขึ้นรถบัส ไปเซียงบินนะคะ เราลงรถบัสมาแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาข้าวกินแบบสุกๆ ตอนนี้ก็คือเป็นหน้าร้อนแล้วนะคะ เมื่อกี้เป็นหน้าฝนหน้าลมหน้าหนาว รวมกันในหนึ่งเดียว ถึงแล้วนะคะ โอ้ แดดร่มเป็นใจ เป็นใจให้แป๊บนึงนะ บรรยากาศถือว่าเป็นใจให้เราถ่ายนะคะวันนี้คือแดดร้อนมาก ว้าว สวยมาก นี่คืออาหารที่สั่งมานะคะ สั่งกันไม่รู้เรื่องเลย แต่ก็ดี เราสั่งอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าที่เรารู้คือไม่มีหมูมีแต่ผักกับเส้น แต่อร่อยมาก มันเป็น feel แบบ กระเทียมอะน้ำมัน บอกทุกคนไม่ได้มันคือเมนูอะไร บอกเขา noodle คือหลังจากที่เรากินบะหมี่เสร็จ ทุกคนเชื่อไหม30 บาทบะหมี่แล้วอร่อยมาก แล้วเราก็เลยมากินชานมไข่มุกเราสั่งเป็นแบบ ไม่หวานเลย ทุกคนตกใจ แต่มันอร่อยมาก ตอนนี้มา Heping Island นะคะ ประสบการณ์วันนี้ก็คือ อยากจะขอโทษที่คน taiwan คนนั้นก็คือวิ่ง
หน้าเขาเด็กอยู่นะ
อ๋อเหรอ ไม่ใช่เลยหรอกรีบหารถเมล์แล้วพอดีก็ไปขอคน taiwan เข้าห้องน้ำไปฉี่ แต่มันไม่ไหวจริงๆแล้วอ่ะเราก็เลยต้องแบบว่าเปิด translate ขอเข้าห้องน้ำแต่พีคกว่าคือระหว่างที่รถเมล์มาแล้วก็เลยต้องรีบวิ่งข้ามถนน แล้วก็มีคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมาจากซอยพอดี เบรกแรงมากทำอะไรไม่ได้นอกจากคำว่า sorry อย่างเดียวตะโกนดังคือรู้สึกผิดด้วยแล้วก็ ขึ้นรถไม่ทัน แล้วตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาใน Heping แล้วนะคะ ก็เสียคนละ 100 เท่าไหร่นะ 120 เดี๋ยวเราจะไปดูว่าข้างในมีอะไร โอ้โห แสบตามาก เห็นคลื่นลมไหมคะทุกคน อันนี้เป็นข้างล่างนะคะ เรายังไม่ได้ขึ้นไปข้างบน โอ้โห ขึ้น ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปชมวิว บน จุดชมวิวสูงสุดนะคะ เดินไปกันครับ และแล้ว ก็เจอ ว้าว ดูทุกคน โอ้ my god โอ้โห ดีสุดๆ
เอาวิดีโอ
หืม <laughs> ไกด์สาวท่านหนึ่ง ว้าว
บอกใน YouTube คือสระว่ายน้ำใช่ไหม
สระว่ายน้ำอ๋อ คือเขาเหมือนกั้นไว้แล้วเราก็ว่ายน้ำเล่น มาต่อกันที่ keelung Night Market นะคะ ในที่สุดก็มาจนได้ เดินไปเรื่อยๆนะคะ เอาจริงๆ keelung ก็ดูเป็นเมืองที่เจริญอะคล้ายๆใน taipei เหมือนกันนะเนี่ย และนี่ก็คือ keelung Night Market Oh my god คึกคักมากในเมือง คลิกคลิก นี่คือของหวาน ของ taiwan นะคะ เป็นเผือกแล้วก็อะไรไม่รู้แล้วก็ ไข่มุกมั้งคิดว่าจะไม่กินนะคะ แต่ก็อดไม่ได้เรามาอยู่ที่ร้านไก่ทอด เป็นยังไงบ้างคะเพื่อน
ดีมากดีที่สุดแล้ว
ร้านนี้นะคะ มองป้ายอันนี้
ดีจนแบบพรุ่งนี้ต้องมากินตาม
อยู่ อันนี้35นะคะ แล้วก็บอกว่า super spicy เพื่อนไม่สามารถอธิบายได้เพราะว่า ก็อร่อยดี เป็นไก่ป๊อป ที่ดีค่ะมึงพิมพ์กูบอกไม่ถูก มันคือผักอะไรอ่ะ
มันคือกลิ่นเหมือนโหระพา
ให้มึงรีวิวดีกว่าเพราะว่า กูบอกไม่ถูกกูว่ามันก็เหมือนไก่มันไม่เห็นเผ็ดเลย
มันจะแบบกินแล้วก็แบบ เผ็ดปลายๆแต่ว่าไม่เผ็ดมาก
แต่อันนี้คือระดับ5เลย สวัสดีตอนจะเที่ยงคืนของ taiwan นะคะ วันนี้เราก็มีมา recap เขาเรียกว่าอะไรอะเล่าประสบการณ์หวาดเสียว ช่วงที่ไม่สามารถถ่ายคลิปมาได้ มันเป็นอะไรที่ยิ่งกว่าหนัง
มันเป็นวันที่เราจะไม่ลืม
ใช่ เพราะมันแบบ ครบรสทุกอย่าง อย่างกันในหนัง อย่างที่เราเล่าไปตอนกลางวันว่าเราวิ่งตัดหน้ารถพี่มอเตอร์ไซค์แล้วเขาก็เบรกแบบแรงมาก แล้วก็ไปกระพริบตาขอขึ้นรถเมล์เพราะว่าเขาปิดประตูแล้ว แต่ที่พีคกว่านั้นก็คือตกรถไฟค่ะ ตกรถไฟจริงๆ รถไฟ TRA ที่บาดูรู้แค่ว่า คือดูใน map มันบอกว่ามันจะต้องเปลี่ยนเส้นทางการเดินทาง พอเปลี่ยนลงไปปุ๊บ อ้าวทำไมมันไม่มีรถอันนั้นมันไปอีกที่หนึ่งก็เลยแบบ มันเป็นช่วงวินาทีที่ประตูกำลังจะงับ แล้วเราก็ต้องตัดสินใจ คือมันแบบรถไฟที่นี่เราต้องดูเอง เราต้องสังเกตเอง คือมันสายมันเยอะมากทุกคน แล้วระหว่างนั้นเพื่อนเรานักโดดหญิง เป็นยังไงคะเพื่อนไหนเล่าประสบการณ์นักโดดหญิง
กระโดดข้ามไปเลยค่ะระหว่างประตูกำลังจะปิด
แล้วคือดิฉันพูดอยู่ข้างหลังตามไม่ทันค่ะ คือเรานึกถึงสภาพเราเวลาเราขึ้นรถไฟฟ้าเนาะ มันจะงับแล้วอะด้วยความเร็วของดิฉันนั้นไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าจังหวะที่เพื่อนเข้าไปละคิดในใจว่ากูทำไงดีวะ แม่งก็เลยเอามือแหย่เข้าไปที่ประตู <laughs> ที่จะงับ แล้วก็เอาออกมา ก็เลยบอกว่าไม่เอาไปเสี่ยงดีกว่า ก็เลยรอปุ๊บ แล้วประตูก็ปิดต่อหน้าต่อตา แล้วทุกคนบนรถไฟก็คือ ก็มองแล้วก็โว้วคือณตอนนั้นน่ะ นี่ไม่ได้คิดว่าแบบเชี่ยทำไงดีวะ คิดในใจว่าแบบสายอีกสายจะมากี่โมง เพื่อไปเจอเพื่อนอีกสถานีนึงไหนมึงบอกประสบการณ์ข้างในรถไฟหน่อยว่าเป็นยังไง
ข้างในรถไฟคือทุกคนช็อกแบบว่าโอ้ my god คิดเหตุการณ์ว่าแบบว่าสาวสองสาวต้องแยกกันแล้วจะทำยังไง
จะทำยังไงดีเพราะว่ามันมืดมากมันประมาณเกือบ3 ทุ่มแล้วอะตอนนั้น แต่ก็โชคดีตรงที่ว่านั่งอยู่หัวขบวน คนที่ขับก็น่าจะเห็นเขาก็เปิดประตูออกมาโอ้โหสวรรค์เบี่ยงมากประมาณนั้นแหละ คือมันเป็นประสบการณ์ที่ไม่ลืม คือวันนี้ทุกอย่างใน day 2 โอ้โห สุดๆอ่ะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่หาที่ไหนไม่ได้นะคะ